แล้วอันนี้มาอยู่กี่วันครับ สามวัน อ่า
กลับพรุ่งนี้แล้ว <laughs> ค่ะ
กลับพรุ่งนี้แล้ว ผมก็กลับ
เพราะว่า
ผมพาไอ้ให้แฟนมาอยู่สลับกัน
เพราะว่าต้องทำงานนะคะ ลางานมาแค่
จ้า ทำงานอยู่ไหนไหนพี่
เป็นแม่บ้านอยู่ที่ศาลอาญาวัดสิงห์นะคะ
อ๋อ ศาลอาญาตรงไหนพี่กรุงเทพ
ศาลอาญาธนบุรีค่ะ
อ๋อศาลธน
ศาลอาญาธนค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวต้องไปพากเสียงใส่ลงไปอีกเล่าให้ฟัง
เป็นนิ้วล็อกนี่ก็หายนะ มาขยำขยำเนี่ยหายไปเองเลย
ครับโอ้เหรอ
ตอนแรกป้าเป็นอยู่
โอ
แต่ป้ามาทำทำเนี้ย
้
หายไปตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ
แล้ว แล้วพี่ทันทันทันคุณป้ากิมจีป่ะ
คะ
ทันป่ะ ป้ากิมจีอ่ะ
ทันค่ะทันทันค่ะ
ทันนะ ทันนะแต่ใจดีนะ
ทัน แกยังแกยังป้อนยาให้ป้าเลย
เสียง เหรอโอ้แกเสียงดังฟังชัดเลยนะ
ใช่ ป้อน ป้อนทุกคนเลยค่ะ
อืม อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่อันนี้อันนี้คือใช้ได้เลยใช่ไหมครับ
ไปชั่งครึ่งกิโลค่ะ
ไปไปช่างไหนพี่
เขามีกิโลชั่งค่ะมีตา
ของเกตุมมั้ง นะหวายโบสถ์เราอ่ะ
ล้วงไม่ได้อะอยู่ในกระเป๋าเสื้อ
อ้าวปรากฏว่า
ได้ไปสองคนแล้ว
พี่ พี่สี่คนพี่สี่คนได้ของดีไปสองคน ก็คือ
เพื่อนหน่อยไม่เป็นไร
หวาย
นี่นี่นี่
นะ หวายหวายอ่า อ่าหวายเสกหวายเสกนี่โอ้หวายลูกนิมิตลูกเอก แจ๋วเลย ดีใจมากครับผม ที่ได้ไปเนาะแล้วก็ไปเลี่ยมไว้นะครับพี่บูชาขอบคุณครับ